สวัสดีนะคะทุกคนดอกไม้สวยนะคะ สวย มันบินนะมันไปแล้ว ยังไม่มีผีเสื้อมาเลย แต่มีเสียงนกร้องสุดนะคะขอให้ทุกคนพักผ่อนอย่างมีความสุข นะคะ ไปท่องเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน หัวไม่ยุ่งก็ไม่ใช่มันธนานะคะ สวัสดีวันเสาร์วันหยุด สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน หัวไม่ยุ่งก็ไม่ใช่มันธนานะคะ สวัสดีวันเสาร์วันหยุดบินนะมันไปแล้ว แดง ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ สวยมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆดูให้จบนะคะ ดูน้ำนะคะน้ำหยด สวยมากนะคะดอกเข็มยามเช้าจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆแดง ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ นะคะขอให้ทุกคนพักผ่อนอย่างมีความสุข นะคะ ไปท่องเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ตกทุกเมื่อค่ะ ฝนตกดี ไซส์ใหญ่สวยมาก ดอกเข็มยามหกโมงสิบนาทีนะคะ หกโมงสิบนาที เพราะว่าฝนตกค่ะ สวยมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆดูให้จบนะคะ สวยมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆดูให้จบนะคะ สวยมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆดูให้จบนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนดอกไม้สวยนะคะ สวย มันบินนะมันไปแล้ว เพราะว่าฝนตกค่ะ สวยมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆดูให้จบนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน หัวไม่ยุ่งก็ไม่ใช่มันธนานะคะ สวัสดีวันเสาร์วันหยุด ตกทุกเมื่อค่ะ ฝนตกดี เพราะว่าฝนตกค่ะ นะคะ ขอให้ทุกคนพักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ ไปท่องเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแดง ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามเช้าด้วยดอกเข็มสีแดง ทักทายยามเช้าด้วยดอกเข็มสีแดงซึ่งเป็นธรรมชาติมาก มีผีเสื้ออยู่หนึ่งตัว เกาะอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวทำให้มัน ทักทายยามเช้าด้วยดอกเข็มสีแดง ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ไซส์ใหญ่สวยมาก ดอกเข็มยามหกโมงสิบนาทีนะคะ หกโมงสิบนาที มีความสุขทุกๆท่านเลยนะคะ ดิฉันพามาดูดอกเข็มค่ะ ดีมากเลยที่บ้านเราเพชรบูรณ์ บรรยากาศรอบบ้าน มีหมอกลง สวัสดียามเช้านะคะทุกคน พามาดูดอกเข็มแสนสวยของเรา ดูท้องฟ้าสิคะ พร้อมที่จะ ดอกเข็มบ้านเราดอกอย่างใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ ดอกเข็มยามเช้าสวยสดชื่นมากเลยค่ะ ตกทุกเมื่อค่ะ ฝนตกดี ตกทุกเมื่อค่ะ ฝนตกดี ไซส์ใหญ่สวยมาก ดอกเข็มยามหกโมงสิบนาทีนะคะ หกโมงสิบนาที มันบินนะมันไปแล้ว สวยมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆดูให้จบนะคะ แดง ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ ดอกเข็มยามเช้าสวยสดชื่นมากเลยค่ะ ยังไม่มีผีเสื้อมาเลย แต่มีเสียงนกร้อง ยังไม่มีผีเสื้อมาเลย แต่มีเสียงนกร้อง ดูน้ำนะคะ น้ำหยด สวยมากนะคะ ดอกเข็มยามเช้าจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆมันบินนะมันไปแล้ว สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน หัวไม่ยุ่งก็ไม่ใช่มันธนานะคะ สวัสดีวันเสาร์วันหยุด สวัสดีนะคะทุกคนดอกไม้สวยนะคะ สวย สวยมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆดูให้จบนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนดอกไม้สวยนะคะ สวย ซึ่งเป็นธรรมชาติมาก มีผีเสื้ออยู่หนึ่งตัว เกาะอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวทำให้มันซึ่งเป็นธรรมชาติมาก มีผีเสื้ออยู่หนึ่งตัว เกาะอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวทำให้มัน เพราะว่าฝนตกค่ะ ทักทายยามเช้าด้วยดอกเข็มสีแดงสวัสดียามเช้านะคะทุกคน พามาดูดอกเข็มแสนสวยของเรา ดูท้องฟ้าสิคะ พร้อมที่จะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ ดอกเข็มยามเช้าสวยสดชื่นมากเลยค่ะ ดีมากเลยที่บ้านเราเพชรบูรณ์ บรรยากาศรอบบ้าน มีหมอกลง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ ดอกเข็มยามเช้าสวยสดชื่นมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ ดอกเข็มยามเช้าสวยสดชื่นมากเลยค่ะ ทักทายยามเช้าด้วยดอกเข็มสีแดง ขอให้ทุกคน